วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่เสือ
ทำทรงครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำทรงณทรงวาดครับ กับกิจกรรมสุดพิเศษของทางร้าน Snapshot ครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้าตัวกล้องสุดฮิตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ Fujifilm X-Half ครับผม
นี่ กิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าไม่ใช่มาเดินแค่ถือถ่ายอย่างเดียวนะครับ แต่มาลงมือทำแล้วก็มาถ่ายในสไตล์ของเพื่อนๆเองครับ
การเดินทางนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับนะนั่ง MRT มาครับ และลงสถานีวัดมังกรครับ แล้วมาที่ทางออกที่หนึ่งได้เลยครับผม เดี๋ยวไปยังไงต่อผมพาไปครับ ครับผมสังเกตป้ายนี้ครับ แปลงนามนะครับผมแล้วก็หันหน้าเข้าป้ายนะหันไปทางขวามือครับ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เดินมาจนสุดซอยนะครับนะ เราจะเห็นตรงนู้นนะครับจะมีซอยทางเข้าอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาข้ามทางม้าลายกันนะครับเพื่อนๆ เข้าซอยมาแล้วนะครับ ก็เดินตรงให้สุดซอยนะครับผมเจอทางแยกก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะไม่ต้องกลัวหลงนะเพราะว่าเราเตรียมแมปไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับผม นะครับเดินตรงออกมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะก็จะเจออีกหนึ่งแลนด์มาร์คของทรงวาดครับนั่นคือนี่เลยครับผมเสาแดงๆตรงนี้ครับผมนะอ่ะพอเพื่อนๆเดินออกมาครับนะข้ามถนนไปครับทางฝั่งนู้นแล้วก็เลี้ยวขวาไปครับ พอเราข้ามถนนเสร็จแล้วเลี้ยวขวามานะครับผมนะจุดสังเกตง่ายๆครับก็จะเป็นประตูไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมนะให้เราเดินเข้าไปสุดซอยแล้วก็ ที่จัดกิจกรรมของเราจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเพื่อนๆตามมาเลยครับ เดินเข้ามาจนสุดซอยนะครับเพื่อนๆแล้วก็โกดังจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ longtangtang นะครับมาทางด้านขวามือย้ำอีกหนึ่งทีนะครับสุดซอยขวามือนะครับเพื่อนๆนะยังไงก็ไม่ต้องกลัวหลงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเรามีแมปให้อยู่แล้วครับผม
สถานที่ที่หนึ่งนะครับแป้งมันสาคูนะครับสังเกตตึกนี้นะครับผมนะเลี้ยวขวาเข้าไปจอดได้เลยครับผมสถานที่ที่สองนะครับจะเป็นตัววัดนะฮะจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมสถานที่ที่สามนะครับจะเป็นต้นน้ำโพนะครับนะเลี้ยวขวาเข้าไปจอดนะครับสถานที่สุดท้ายครับผมนะจะสังเกตตัวตึกนะครับที่มีรูปเพ้นท์เป็นช้างครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปจอดได้เลยครับ
บอกได้เลยนะครับว่างานนี้ครับ line up ของเรานะไม่ธรรมดานะครับนะเราจัดเต็มความรู้ให้คุณแบบจุกๆครับผมนะตั้งแต่บ่ายโมงกันห้าโมงเย็นเลยครับ เรามาไล่ดูกันเลยกันครับผมว่าแต่ละช่วงนะฮะเพื่อนๆจะเจออะไรกันบ้างครับเริ่มแรกเลยนะครับผมนะก็จะเจอกับพีเตอร์ครับผมนะ specialist จากฟูจิเลยครับโดยจะสอนเทคนิคการใช้กล้อง X-Half นะครับนะตั้งแต่พื้นฐานอย่างฟังก์ชันลับที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ครับใครยังลังเลนะครับนะหรือซื้อกล้องมาแล้วยังใช้ไม่คล่องนะครับนะไม่ต้องห่วงเลยครับจบ section นี้คุณจะหลงรัก X-Half ใช้งานมันได้อย่างโปรแน่นอนครับ ต่อกันด้วยตัวจริงเสียงจริงครับของคนที่ใช้กล้องนะครับผมนะพี่บัสบัสโซโฟโต้ครับผมช่างภาพที่ผ่านกล้องมาแล้วนับไม่ถ้วนครับจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับโดยตรงเลยนะของเจ้าตัว X-Half ครับผมว่ามันเจ๋งยังไงมีเสน่ห์ตรงไหนบ้างครับนี่คือช่วงที่คุณจะฟังประสบการณ์การใช้งานจริงครับข้อดีที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงฮะเพื่อให้คุณนี่นะเข้าใจ character ของกล้องตัวนี้ได้อย่างลึกซึ้งครับผมและนี่คือไฮไลท์ที่ peak ที่สุดของเราเลยครับผมเราได้เชิญนะครับหนึ่งในช่างภาพสาย street นะฮะแถวหน้าของเมืองไทยฮะคุณแปงเจอกับพี่เขาตัวเป็นๆได้เลยครับในงานนี้นะฮะ พี่แปงนะครับนะจะมาแชร์เทคนิคการถ่ายภาพ street นะครับที่หาเรียนที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับนะตั้งแต่มุมมองครับการจับจังหวะการเล่าเรื่องไปจนถึงการสร้างภาพถ่ายให้มีชีวิตชีวาครับบนถนนทรงวาดแห่งนี้ครับบอกเลยนะครับแค่ได้ฟังแนวคิดนะจากระดับอาจารย์นะคุ้มค่าที่จะมาแล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้เทคนิคและความรู้เต็มกระเป๋าแล้วนะฮะก็ถึงเวลาแล้วครับผมนะที่เราจะลุยครับเราจะพาทุกคนลงสนามจริงกันเลยครับผมเดินถ่ายภาพกับถนนทรงวาดสุดแสนจะคลาสสิกแห่งนี้กันครับผม และนี่คือโอกาสที่คุณนะครับนะจะได้นำสิ่งที่เล่าเรียนมานะครับนะที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยฮะโดยมีทีมงานและวิทยากรนะครับคอยประกบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดครับไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเหงาจะเหนื่อยนะครับนะไม่มีคนคอยช่วยดูนะครับผมนะปลดปล่อยสไตล์ของเพื่อนๆได้เต็มที่เลยครับผมนะทำทรงในแบบของคุณครับแล้วบันทึกมันผ่านเจ้าตัวกล้อง X-Half ตัวนี้ครับผมถ่ายรูปเสร็จยังไม่จบนะครับผมนะเราจะกลับมารวมตัวกันครับเพื่อแชร์ภาพและมุมมองของแต่ละคนกันครับผมและที่สำคัญครับเรามีของรางวัลสุดแสนจะพิเศษนะครับนะ สำหรับภาพที่ทรงดีและโดนใจที่สุดในงานนี้ด้วยครับ มาเพื่อความรู้แถมยังได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนะเทคนิคการใช้เจ้าตัวกล้อง X-Half ครับการถ่ายภาพ street ที่แท้จริงครับผมการลงมือถ่ายครับภาพจริงบน location ที่สุดจะสวยสุดจะคลาสสิกแบบนี้ครับแรงบันดาลใจครับจากวิทยากรและเพื่อนๆครับที่รักการถ่ายภาพเหมือนกันนะครับผมของรางวัลเนี่ยนะติดไม้ติดมือกลับบ้านมีแน่นอนครับ
ทั้งหมดนี้ครับในงานนี้งานเดียวนะครับผมนะ Snapshot x Half ทำทรงณทรงวาดครับ ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับผม อย่าลืมลงทะเบียนมานะครับเพื่อนๆนะ รับจำนวนจำกัดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยครับ เราจะได้มาทำทรงที่ทรงวาดด้วยกันครับ